ฮัลโหล สบายดี มื้อนี้พบตู้นูอีกเช่นเคย และมื้อนี้ตู้นูก็ออกมาล่าตามรีวิวเนาะ ฮ้านนี้ก็เป็นฮ้านข้าวปุ้นน้ำแจ่วอยู่บ้านจอมมณีนั่นเอง ฮ้านนี้ก็บอกเลยว่าเป็นฮ้านดังเนาะ อยู่ในติ๊กต็อกนั่นเอง ฮ้านนี้ก็บอกเลยว่าเป็นฮ้านที่คนบักหลาย แล้วแต่เฮามาตอนประมาณ 2 โมงคนก็บ่หลายนะ ตอนยังหลายอยู่เด้อ ฮ้านเพิ่น เฮามาเฮาก็มาเลือกแบบมักตอนใดก็เลือกเอาเลย ตู้นูว่าซิมน้ำได้เรื่องแล้วเพิ่นว่าเด้ น้ำก็เข้มข้นบ่ท่าปรุงเลย แต่ตู้นูหั่นมักแบบสไตล์ต้องได้ปรุงเนาะ เด็ดพอกเด็ดผักใส่ เฮ็ดแบบว่าข้าวปุ้นน้ำแจ่วก็เป็นน้ำแจ่วอีหลีเลย สำหรับตู้นูเพิ่นก็ใส่เหยื่อลงไป ใส่ทุกอย่าง ใส่ผัก ใส่หมากเผ็ดป่นเข้าไปหอมๆ คักๆ ใส่น้ำปลาเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งให้ได้กลิ่นน้ำปลา ข้าวปุ้นน้ำแจ่วนี่ต้องยัดยอดน้ำปลาเข้าไปหน่อยหนึ่ง บีบบักนาวเข้าไปยัดใส่ แล้วก็หมากเผ็ดป่นเข้าไปนี่ ปุ้ย ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ ใส่เข้าไป ปุ้ย คักๆ ซดน้ำว่าแซ่บแล้ว เพิ่นว่าปานน้ำแจ่วเลย น้ำแจ่วแท้ๆ เลย กัดหมากเผ็ดเข้าไป ดูดข้าวปุ้นมากินแบบ ถืกใจตู้นูคัก ยกโป้ให้เลยเพิ่นว่าเด้ แซ่บๆ กัดหมากเผ็ดเข้าไปอีก บ่ย้านเจ็บกระเพาะเลยนะ ตู้นูว่าบาดกินแล้วนี่มาโจมเจ็บกระเพาะอยู่หั่นแหละเนาะ ใส่เข้าไปแบบคักๆ ไผที่บ่เคยมาลองก็มาลองเด้อ บอกว่าฮ้านนี้เด็ดแท้ๆ แล้วก็แซ่บ น้ำแจ่วนี่แบบว่าเข้มข้นแฮง ที่เคยกินมานี่ ให้เพิ่นเป็นเต็งหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะ สำหรับตู้นูเด้อ สำหรับคนอื่นบ่ฮู้ ไผบ่เคยมาลองก็พากันมาลองเบิ่งเด้อ ฮ้านนี้ก็อยู่บ้านจอมมณีนั่นเอง บอกเลยว่าที่เด็ดๆ ของตู้นูแล้วเพิ่นมักแมมนี่แหละคักๆ เลย มักหลายๆ แบบซี้คักๆ เลยนะ ฮ้านมีแมมนี่มาลองเบิ่งเด้อ ตู้นูนี่มักสุด